วันนี้มีสาระดีๆมาแนะนำนะครับ ให้ท่านหาเก้าอี้มานะครับเนาะ นั่งสบายๆแบบนี้เห็นไหมครับนี่เนาะ นั่งลงไปปุ๊บนะครับมาเข่า เข้ามาประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับหัวเข่ามาดูตรงนี้นะครับ เข่าบวมนะครับ เข่าบวม ขาบวม เข่าลั่นมีเสียง ดังเวลาขยับกุ๊บกับกุ๊บกับหรือเวลาลุกขึ้นนะครับเนาะ มาดูตรงนี้นะครับ ท่านใดมีปัญหามากๆปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลย มองมันมันจะบวมๆตุยๆออกมาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพวกเนี้ยถ้าถ้าตัวนี้มันตึงผมเป็นก้อนปุ๊บตัวนี้มันก็จะเว้าลงไป ให้เราให้เราคลายออกนะครับ โดยการใช้ ท่อนแขน อย่าใช้ศอกนะครับ ใช้ท่อนแขน ลงไปฮะแล้วคลึงไป คลึงไป ตอนคลึงแรกๆนะฮะเราอย่าเพิ่งเน้นนะครับ ให้เราคลายก่อน คลายดูว่ามันมีก้อนตรงไหนนะฮะคลายไป คลึงไป คลึงยาวๆนะครับ เราจะเห็นก้อนเลย ท่านใดมีท่านใดมีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีก้อนขึ้นนะฮะโดยมันจะมีอยู่เนี่ยฮะ หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้น มันจะมีอยู่สามเส้นนี้นะฮะเนาะ ให้เราคลายคลายไปเรื่อยครับ ในแนวนี้นะครับ ในสามสามแนวนี้นะครับ เราจะคลายถึงโคนขาเลยก็ได้นะครับ ตรงไหนมีก้อนปีนไตนะครับ คลายออก เน้น กดลงไปลึกๆ แล้วก็คลึงไปนิดหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าคลึงไปปุ๊บนะเห็นไหมครับ เนี่ยเอาขึ้นไปไวปุ๊บแล้วก้อนพวกนี้มันจะคลายออกเนี่ยผมนี่เห็นไหมผมจะมีก้อนอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับปึ๊ดปึ๊ดนี่เห็นไหมครับ คลายออก เราคลายไปจนชิดลูกสะบ้าเลยนะครับนี่ทั้งสองข้างเลย นี่ด้านนี้ด้วยนี่ด้านนี้ แล้วก็ด้านในแล้วก็ด้านตรงกลาง นะฮะท่านใดเข่าบวมนะครับ ท่านใดที่ อย่างไว้ปล่อยไว้นานๆเนี่ยเห็นไหมครับเข่าเขาบวมแล้วก็จะไปดูดน้ำดูดอะไรออกใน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 หัวเข่านะครับ เราไม่ต้องนะครับเนาะให้ทำตามนี้เลย แล้วเข่าท่านจะยุบลงไปนะครับ ถึงมันบวมขึ้นมาก็แล้วแต่ ให้เราคลายบ่อยๆนะครับ คลายบ่อยคนเฒ่าคนแก่นี้ให้เราใช้วิธีนอนหงายก็ได้ แล้วคลายให้ท่าน คลายบ่อยจนก้อนพวกนี้ก้อนที่อยู่บริเวณขาหน้าขาเลยเนี่ยมันนิ่มพอนิ่มเสร็จปุ๊บเลือดลมเขาก็จะไปเลี้ยงปลายประสาทเพียงพอ ทีนี้เขาก็จะจะเกิดความชุ่มชื้นขึ้นมานี้เขาก็จะดี เข่าก็จะยุบลงไปทีนี้ทำบ่อยๆปุ๊บจนก้อนพวกนี้นิ่มหมดเขาก็ดีแล้วครับ เนาะนะครับถ้าลองทำดูนะฮะลองทำดูแล้วท่านจะรู้เองนะฮะด้วยตัวของท่านเองนะครับ